ตอนนี้นะคะ look ha มาแนะนำแอปตัวหนึ่งนะคล้ายๆแอปอ่านข่าวนะคะชวนเพื่อนรับรางวัลใหญ่นะคะสูงสุด 5,000 บาทนะ รายละเอียดก็มีไม่มากนะคะเพียงให้เพื่อนโหลดแอป godaily นะคะแล้วก็ใส่รหัสโค้ดของเรานะรหัสโค้ดที่เราจะเชิญได้ก็คือตรงแถวนี้นะคะเนี่ยแป๊บนึงนะ มันจะมีรหัสโค้ดเนี่ยนี่ไงตรงนี้นะคะที่ look ha ติ๊กไว้นะ คัดลอกลิงก์ไปนะคะแล้วก็ให้เพื่อนใส่รหัสโค้ดของเรานะ อันเนี้ยคือมันสามารถถอนได้จริงๆนะคะเห็นเพื่อนรีวิวกันแล้วนะว่าถอนเงินนะแต่ของ look ha เนี่ยว่าจะเก็บไว้เยอะๆก่อนแล้วก็ถอนเงินนะคะ มีรางวัลการเชิญเพื่อนนะคะละเอียดตามนี้นะ look ha จะไม่บอกนะเพราะว่าบางทีอ่ะบางช่วง เขาเรียกว่าการชวนอาจจะเปลี่ยนไปนะคะแต่ว่ามันก็รับตามนี้นะแล้วก็หน้าหลักของมันเนี่ยมันก็จะมีว่า ให้ทำภารกิจด้วยนะคะเราก็จะได้รับเหรียญนะคะตอนนี้ก็จะมีให้เข้ารับ เขาเรียกเข้าล็อกอินทุกวันนะของเจ้าแอปตัวนี้นะคะแล้วก็มีทำภารกิจต่างๆนะอย่างเช่น ดูวิดีโอ3ครั้งนะคะรับเหรียญไปนะแล้วก็รางวัลชวนเพื่อนมีแบบเขามีให้มีแบบสอบถามง่ายๆนะคะเกี่ยวกับแอปนี้นะก็ ไม่ยากนะคะก็รับเหรียญไปอีกประมาณสัก 5,000 เหรียญมั้งแล้วเขาบอกว่าให้ใส่รหัสแนะนำเนี่ย พอดีว่า look ha ใส่ของคุณโดมไปละมันก็จะหายไปนะคะหน้ามันจะอยู่แถวๆหน้านี้นะมันจะมีว่า กรอกรหัสแนะนำของเพื่อนนะคะประมาณนี้นะ ถ้ามีของเพื่อนใส่ของเพื่อนก่อนได้นะถ้าไม่มีใส่ของ look ha แล้วก็รับแต้มไป รับเหรียญไป 5,000 เหรียญนะคะ มันมีภารกิจให้ไปทำต่างๆนะอย่างเช่นล็อกอินนะ ตอนนี้ look ha เชิญได้อยู่ประมาณสัก3คนมั้งอะการรายได้การเชิญก็ประมาณ10 บาทนะคะนี่เลย มาดูหน้าถอนเงินนะ เดี๋ยวนะมันจะมีหน้าถอนเงินอะเข้ามาอันนี้นะคะมันก็สามารถถอนได้ตามนี้นะมันจะมีว่า10 บาท 5 บาทเนี่ยใช้ประมาณเท่าไหร่นะแล้วก็มีกำหนดบอกนะคะสามารถแลกเข้า wallet ได้นะคะ โอเค look ha ยังไม่ถอนนะเดี๋ยวรอเยอะๆก่อนนะคะแล้วค่อยถอนนะคะ อันนี้มันก็เป็นการหาตังค์ร่วมสนุกง่ายๆนะถ้าใครสนใจก็ เดี๋ยว look ha จะทิ้งรหัสเชิญไว้นะคะถ้ามีของเพื่อนใส่ของเพื่อนก่อนได้นะถ้าไม่มีก็ใส่ของคนอื่นนะส่วนใหญ่ อันนี้คือแบบไม่ง่ายนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะมาชวนแบบสั้นๆนะคะจริงๆรายละเอียดตรงนี้มันมีเยอะนะก็เข้ามาดูได้นะคะมันมี เยอะนะเข้ามาดูได้ look ha อาจจะบอกได้ไม่หมดนะคะ โอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครยังไม่เคยกดติดตาม look ha ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ